บทที่ 27 แค่ลองคิดดู เมื่อนิ้วฝุ่นจากไป สองพ่อลูกไม่ได้ขึ้นรถไปหาเอลีนอร์
แม็กกี้ พ่อรู้ว่าพ่อสัญญาว่าเราจะไปหาเอเลนอร์กัน
โมพูดเมื่อยืนเคว้งอยู่บนลานจัตุรัสหน้าอนุสาวรีย์
แต่พ่ออยากออกเดินทางพรุ่งนี้เช้า พ่อบอกลูกแล้วว่าพ่อมีเรื่องต้องคุยกับเฟโนกลิโอ
ชายชรายังยืนอยู่ตรงนั้น ตรงที่เขาพูดกับนิ้วฝุ่นและมองไปทางถนน หลานๆเข้ามาดึงและพูดกับเขา แต่ดูเขาจะไม่สังเกตเห็นเอาเลย โมจะคุยกับเขาเรื่องอะไรคะ โมนั่งลงบนขั้นบันไดหน้าอนุสาวรีย์และดึงแม็กกี้มาข้างๆ
เห็นชื่อพวกนั้นไหม
เขาถามพลางชี้ขึ้นไปยังตัวหนังสือสลักชื่อคนที่ไม่มีชีวิตอยู่ต่อไปแล้ว
เบื้องหลังทุกชื่อมีครอบครัวครอบครัวหนึ่ง พ่อแม่ พี่น้อง อาจจะมีเมียด้วย ถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งในพวกนี้ รู้ว่ามีคนที่แค่อ่านออกเสียง ก็ทำให้ชื่อนั้นมีชีวิตขึ้นมาได้ ทำให้ชื่อนั้นมีเลือดมีเนื้อขึ้นมาได้ ลูกไม่คิดหรือว่าคนเราจะทำทุกอย่างที่ทำได้ ทุกอย่างจริงๆ เพื่อให้มันเกิดขึ้น
แม็กกี้มองรายชื่อยาวเหยียด หลังชื่อบนสุดมีคนวาดรูปหัวใจเอาไว้ และบนพื้นหินหน้าอนุสาวรีย์มีช่อดอกไม้แห้งวางทิ้งไว้ช่อหนึ่ง
ไม่มีใครทำให้คนตายฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้หรอกแม็กกี้
โมพูดต่อ
ที่ว่าความตายคือการเริ่มต้นใหม่ อาจจะจริง แต่หนังสือที่เขียนเรื่องอย่างนั้นไม่มีใครอ่าน และคนที่เขียนมันขึ้นมาไม่ได้อาศัยอยู่ในบ้านเล็กๆริมชายฝั่งแล้วเล่นฟุตบอลกับหลานๆ ชื่อแม่ของลูกไม่ได้อยู่บนแผ่นหินอย่างนั้น มันซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งในหนังสือเล่มหนึ่ง และพ่อมีความคิดว่าอาจจะแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ 9 ปีก่อนได้
โมอยากกลับไปเหรอคะ
ไม่ พ่อไม่อยากกลับไปหรอก พ่อสัญญากับลูกแล้วนะ พ่อเคยผิดสัญญาหรือไงกัน
แม็กกี้สั่นหัว เธอคิดว่าที่สัญญาไว้กับนิ้วฝุ่น โมผิดสัญญาไปแล้วไม่ใช่หรือ แต่เธอไม่พูดสิ่งที่คิดอยู่
ก็เป็นอย่างนี้แหละ พ่อจะคุยกับเฟโนกลิโอ เพราะฉะนั้นเลยจะอยู่ต่อ
โมพูด แม็กกี้มองไปทางทะเล ดวงอาทิตย์แหวกเมฆออกมา น้ำทะเลเป็นประกายสว่างขึ้นมาฉับพลัน เหมือนมีคนเอาสีเทลงไป มันไม่ไกลจากที่นี่นะคะ เธอพึมพำ
อะไรหรือ
หมู่บ้านของคาปิคอนค่ะ โมมองไปทางทิศตะวันออก
ใช่ แปลกนะที่เขาจะย้ายมาอยู่ในที่แบบนี้ ลูกไม่คิดด้วยว่า เหมือนกับเขาหาสถานที่ที่เหมือนกับดินแดนในนิยายของเขา
ถ้าเขาหาเราเจอจะเกิดอะไรขึ้นคะ
เหลวไหล ลูกรู้ไหมว่ามีหมู่บ้านแถวชายฝั่งนี้กี่แห่ง
แม็กกี้ยักไหล่ เขาหาโมเจอมาแล้วนะคะ ขนาดโมก็อยู่ไกล ไกลมากด้วย
เขาหาพ่อเจอเพราะมีนิ้วฝุ่นช่วย และนิ้วฝุ่นจะไม่ช่วยเขาอีกครั้งแน่
โมยืนขึ้นและดึงเธอให้ลุกด้วย
มาเถอะ เราจะถามเฟโนกริโอว่าคืนนี้เราจะไปนอนที่ไหนได้ อีกอย่างท่าทางเขาดูต้องการเพื่อนด้วย
เฟรโนกิโอไม่บอกว่านิ้วฝุ่นหน้าตาเหมือนที่อย่างเขาคิดหรือเปล่า ระหว่างทางขากลับเขาพูดน้อยมาก แต่หน้าตาแจ่มใสขึ้นเมื่อโมบอกว่าเขากับแม็กกี้อยากจะอยู่ต่ออีกหนึ่งวัน เขาเสนอห้องชุดที่ปกติให้นักท่องเที่ยวเช่าเป็นครั้งคราวให้สองพ่อลูก โมรับด้วยความขอบคุณ เขากับชายชราคุยกันจนค่ำ ขณะที่หลานๆของเฟโนกิโอวิ่งไล่จับกับแม็กกี้ไปทั่วทุกมุมบ้าน ชายทั้งสองนั่งอยู่ในห้องเขียนหนังสือของเฟรโนกิโอที่อยู่ข้างห้องครัว แม็กกี้พยายามแอบฟังตรงประตูที่ปิดอยู่ตลอดเวลา แต่ปิปโป้กับริโก้ก็จับเธอได้ทุกครั้ง แล้วเอามือเล็กเปื้อนลากเธอไปที่บันไดขั้นถัดไป ก่อนที่เธอจะทันได้ฟังถึง10คำด้วยซ้ำ ในที่สุดเธอเลยเลิก เพาล่าเอาลูกแมวเล็กๆมาให้ดู แม่แมวเดินเร่ร่อนอยู่ในสวนเล็กจิ๋วหลังบ้าน แม็กกี้ตามเด็กทั้งสามไปบ้านที่พวกเขาอยู่กับพ่อแม่ เด็กๆอยู่ที่นั่น นานแค่พอเกลี้ยกล่อมแม่ให้ยอมให้เด็กๆอยู่กินอาหารเย็นที่บ้านตาเท่านั้น อาหารเย็นคือพาสต้ากับเซส ปิปโป้กับริโก้หน้าเบ้เขี่ยผักสีเขียวรสชาติเหมือนสมุนไพรนั้นออกจากเส้นพาสต้า แต่แม็กกี้กับเพาล่าชอบผักกรอบๆนี้ หลังอาหารโมยังดื่มไวน์แดงกับเฟรโนกิโอด้วยขวดหนึ่ง ในที่สุดชายชราก็มาส่งโมกับแม็กกี้ที่หน้าประตู เขากล่าวลาว่า
เอาตามที่ตกลงกันนะ มอร์ติเมอร์ เธอจัดการเรื่องหนังสือของฉัน ส่วนฉันจะลงมือทำงานพรุ่งนี้เช้าเลย
งานอะไรกันคะโม แม็กกี้ถามเมื่อเดินไปตามซอยสลัวๆด้วยกัน ยามค่ำคืนไม่ได้เย็นลงเลย ลมแปลกประหลาดพัดผ่านหมู่บ้าน ร้อนเต็มไปด้วยทราย เหมือนพาทะเลทรายข้ามทะเลมาด้วย
พ่อว่าลูกอย่าสนใจเรื่องนี้ต่อไปเลยนะ
โมพูด
2-3 วันนี้เรามาทำเหมือนมาพักร้อนกันดีกว่า เพราะว่าที่นี่เหมาะจะใช้พักร้อนหรือลูกว่ายังไง
แม็กกี้แค่พยักหน้าเป็นคำตอบ เฮ้อ โมรู้จักเธอดี เขารู้อยู่เสมอว่าเธอคิดอะไรก่อนเธอจะพูดออกมาด้วยซ้ำ แต่เขาลืมอยู่เป็นครั้งคราวว่าเธอไม่ใช่เด็ก5 ขวบแล้ว และช่วงนี้ถ้าให้เธอเลิกคิดเรื่องที่กำลังกังวล ต้องพูดดีๆมากกว่าใช้คำพูดเพียงสองสามคำ เอาเถอะ เธอคิด ระหว่างเดินตามโม หมู่บ้านที่หลับไหลไปเงียบๆ ถ้าพ่อไม่อยากอธิบายให้ฉันฟัง เฟรโนกิโอ ต้องทำอะไรให้ งั้นฉันจะถามหน้าตาย่นเหมือนเต่านั่นเอง และถ้าเขาไม่ยอมบอกฉัน หลานคนใดคนหนึ่งก็จะล้วงความลับมาบอกฉันได้ แม็กกี้โตเกินกว่าจะไปซ่อนอยู่ใต้โต๊ะไม่ให้คนเห็นได้แล้ว แต่ตัวพอลล่าเล็กพอที่จะสืบความลับแทนเธอได้